สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีคนทักมาเยอะเลยว่า เราอยากจะได้คำศัพท์ง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะวันนี้ก็เลยเอาสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันบนโต๊ะทำงานมาให้ดูนะคะว่ามีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับภาษาขักกาเราอะไรบ้างอ่ะเราเริ่มจากนี่เลย ไม้บรรทัดนะคะเราก็เรียกว่าฉักนะคะง่ายๆส่วนปากกานี่นะคะเราก็เรียกว่าปิดนะคะปิดนะหลอยเสียชื่ออ่ะนะคะ ทีนี้มันก็มียางลบ เอ่อเวลาที่เราเขียนผิดเผอิญอันนี้เป็นยางลบ ดินสอเอ่อปกติมันจะมียางลบปากกาด้วยเวลาที่เราเสียมตุ้ย แอนนะหลอยชุด นะเอามาเอามาเช็ดออกเราก็เรียกอันนี้ว่า เอ่อชูหนีถอนนะคะ ยางลบชูหนีถอนอ่ะนี่บางคนก็อ่ะมีชูหนีด้วยอ่ะยางวงนะคะเรียกว่าชูหนีแล้วมีอีกคำหนึ่งที่เป็นชูหนีเหมือนกันนี่ตัวนี้ กาวกาวเราก็เรียกว่าชูหนีก๊อนะคะเนี่ย ใช้สำหรับเอามาเอามาตับ กระดาษด้วยกันนะคะอันนี้ชูหนีก๊อเสร็จแล้วก็ยังมีนี่ค่ะ นำบัตรนะคะนำบัตรเราก็เรียกว่าเหมียงตันนะคะตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนี่พิมพ์มา นานแล้วก็ใช้ไม่หมดอ่ะอันนี้มีอะไรอีกคัตเตอร์คัตเตอร์เนี่ยเราก็อาจจะเรียกว่าเป็น แส้ตอจื้อก็ได้แต่บางทีมันเป็นแผ่นๆแบนๆอย่างเงี้ยบางๆบางคนเขาก็อาจจะเรียกว่าเพี้ยนตอก็ได้เหมือนกันนะคะ มีอะไรอีกกรรไกรกรรไกรเราก็แอนก็ห้ามว่า เจียนตอ แถลอยเจียนหมอนะเจียนเจียนจี้เนี่ยเนี่ยจี้กระดาษเจียนจี้หรือจะเจียนผ้าก็ได้ตัดผ้าผ้าก็คือปูเจียนปูนั่นเองนะคะ มีอะไรอีกมีนี่ค่ะ ลูกคิดเนี่ยเราก็เรียกว่าซ่อนผันพอมันเป็นเครื่องเนี่ยเราก็ใส่คำว่ากี้เข้าไปก็มีโอกาสรอดสูงเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เรียกง่ายๆว่าซ่อนผันกี้นะคะ มีอะไรอีกอ่ะมีสมุดนะคะสมุดเนี่ยเราก็จะเรียกว่าพูหรือผู้ก็ได้แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะเรียกว่าอะไรเหมือนกับชุกผู้อย่างเงี้ยชุกผู้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีส่วนที่เป็นหนังสือหนังสือเนี่ยเราก็ห้ามว่าซูนั่นเองคือทุกซูก็คือไปเรียนหนังสือนะคะปฏิทินนะคะ ปฏิทินอันนี้ศัพท์ใหม่จริงๆเลยนะคะเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกว่าเงียดแหลด นะคะเนี่ย ปฏิทินเรียกว่าเงียดแหลดเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้คำศัพท์ ง่ายๆที่เราใช้กันในการทำงานทุกวันนะคะบางอันเนี่ยอย่าง กรรไกรกับ ไม้บรรทัดเนี่ย แทบไม่ได้ใช้เลย ไม่รู้จะเอามาทำอะไร นะคะ เราใช้คอมพิวเตอร์กันหมดแล้วภาษาจีนคอมพิวเตอร์เรียกว่าอะไรนะคะ หลักๆจะอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็จะอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่เรา ใส่ทุกอย่างไว้ในนั้น จะเขียนจะพิมพ์ทุกอย่างก็อยู่ในนั้นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่เราเรียนรู้ไว้ว่ามีศัพท์อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ